สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถมานำเสนออีกแล้วนะครับผมฮะ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัว 1.8G นะครับ ท็อปสุดแล้วนะฮะ ปี 2003 ตัวนี้นะครับผมฮะ ชุดแต่งรอบคันเลย เป็นรถของคนแก่ใช้นะครับ พอดีเขาขับไม่ไหวแล้วนะครับ อยากขายนะฮะ ดูแลมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง สะอาดสะอาดแบบนี้เลยแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับ รถเคยมีติดแก๊สมาแล้วถอดออกนะครับผม ตัวนี้ท็อปนะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ แม็ก 17 หน้าดิสหลังดิสนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง เดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึง เบาะหนังลายไม้นะครับ CD นะครับผมฮะ แล้วก็แอร์นี่เป็นแอร์จอแล้วนะฮะ แผงข้างยังสวยนะครับ เบาะมีรอยแยะบ้างนะครับ ตามสภาพเพราะว่ารถมันหลายปีแล้วเนาะ ปี 2003 ตัวท็อป ขายอยู่ที่ 88,000นะครับคันนี้ ด้านหลังก็จะมีที่เท้าแขนหลังนะครับ เบาะหนังเหมือนเดิม ลายไม้เหมือนเดิมกว้างๆครับ ที่เท้าแขนหลังครบเลยใช้ได้ปกตินะครับผมพามาดูด้านท้ายมันมั่งแม็ก 17 หน้าดิสหลังดิสเลยนะครับ แบบที่บอกสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลย ชุดแต่งรอบคันอย่างนี้เลยนะครับ รถมีเสน่ห์นะ ผมบอกให้เลยรถคันนี้มีเสน่ห์มาก ขับดีครับ ช่วงลงช่วงล่างใช้ได้กันเลยทีเดียว แต่แบบที่บอกนะครับ เรียนไว้ก่อนเลยว่าเคยมีติดแก๊สมาแล้วถอดออกนะครับ แต่รถมีการดูแลรักษาอย่างดี สีสันเต็มคัน สวยๆแบบนี้เลยนะครับสนใจออกรถนะครับ โทรที่ 0957401229 นะครับ ID Line UTBP นะครับ ตามรูปนี้เลยครับ จบการรายงานรถคันนี้เพียงเท่านี้นะครับ หารถใช้ไม่ถึงแสนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่ามองและน่าจับจองเหมือนกันครับ สวัสดีครับ